I've been trying to find my way to leave Stuck in the belly of the beast It's getting hard to breathe Broken down, I'm turning in my sleep Nothing is ever too steep Trying to find my way Yep. One of my favorite brothers, <laughs> Everything, they're trying to find a new way <Billie S 2> บ้านห้วยน้ำใสจังหวัดราชบุรีนะคะอำเภอสวนพึ uh uh, uh, oh, ่งราชบุรีห้วยน้ำใสอ่าวิลเลจ is in สวนพึ e ่ง district ราชบุรี province โอ้น้ำมันตะเกียงเติมมีวัดในนั้นเหรอน้องอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มีวัดที่ไหนเดี๋ยวพี่มาเติมอ๋อนี้โอ้นี่แต่งชุดสวยเพิร์ดเดรสอะไรอันนี้รามันชุดมอญใช่ไหมคะใช่ค่ะน้องมอญ Oh, yeah. okay. I just asked and uh, she said yes, yeah, she's small in the Minority of Myanmar people, so she have uh, her local dress. Nice! Um, I want to fill up um, the, the oil. It's just for believe that when we fill up the oil, it, it gives us the, you know, uh, kind of like prosperous, <laughs> like a lamp or the fire. ใช่ไหมแค่นี่ขวดหนึ่งพี่เติมใช่ค่ะ20บาทจากตู้เลยค่ะอ่า Here we go มาเก็ตเอเวอร์ตลอดมัน ขนมวงน้องเรียกอะไรอะเดรนัดนอนเดนัทมอนเหรอเขาห้องขนมวงคนจังไม่ห้องขนมวงเลยเจ้าไปนี่เขาเรียกอะไรเเนี่ยฮะเส้งเลยนะเส่งเทขนมเส่งเทกระบองจอเขาฮุจักกับกระบองจ่อกระบองจอนี่กระบองบักเตสคือบักเตสคือแปลว่าอย่างไง มะละกอไม่เนากระบองจอใช่อันน oh, ี no, ้หัวหอมไอโนะกระบองจออันนี้มันกำม่านเนาะกระบองจอนี่ตั้งแม่เสียงเพราะกระห้องกระบองจอเจ้าอ่า I mix up with many languages you know because they use some u um, minority m uh, Myanmar or Mon which is similar to the uh, language in Messele Yangmei h o s p i t a because those people also migrate from Myanmar กระบองจอ so i t special word แค่ละ a l ล c ก yep ขนมเซงเทู่้จักไอ้ที่มันไล่กับทีปนหองอย่างก็อาราวาอรเออมักอารวามีบ่อาราวาก็มีไงว้าไอโนด้แคฟิอร่อยับพี่องคิมได้เลยนะคะอารวาเ่เก่ามีมองกัดนเขียไอเลิฟด้ฟิอ่าอุกมันได้ได้อันนี้ก็อุบได้แต่ฟังออกนะโอ้ป้าปาคุณยาย she gonna do for อ้ออิดเสียอ่าโอ้

this kind of thing no they wrap this one this is wood <c> Oh, <oughs> <Yeah. S 1> with the water and rub on this um your stone until they come like a powder I know โอ้อันนี้หั่งหลีอะหั่งหลีนะหั่งหลีหั่งหลีแปลว่าสวยจ้าอันนี้แบบเมียนมาหอมหอมยหั่งหลีนะ โอ้อันนี้หวานน่ะหวาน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 แปลว่าอร่อยนะคะไม่ได้แปลว่าสวีทนะคะแปลว่าหวานแปลว่าอร่อยจ้ะอร่อยชิ้นหนึ่งอ๋ออ๋อของตาลเจ้าอ่ายี่สิบสามสิบบาทจ้ะสามสิบบาทของนึงจ้าจ้าขับคนมากจ้าเย็บสโลมจ้าได้นะคะนี่มอนค่ะมอนค่ะมายโรดจีส์มยนมะ้ยเยอะมอน แม่ uh, their traditional dress yep มาเอระอ้าวมาเอระอ้าวเหรอหมาอะไรอะหมาหมาเออเออหมาเอระอ้าวไม่หรอหมาเอระอ้าวแปลว่าอะไรครับสวัสดีครับ yeah หมาเอระอ้าว it's a language of the, this month uh, หมาเอระอ้าว it's mean hello greeting is a way of greeting

Yep, the spot that I'm gonna have some of my snack. See, ooh, pretty hot. Uh, yeah, that onion deep fry. The recipe from Myanmar. I love it. I like this kind of thing. But in the I I sit beside the creek. Yep. Spray. c a n d s e the <laughs> <laughs> s i z e r สปักยี่ปต้องฆ่าเชื้อเราไม่อยากใช้มือเลยนะแต่ว่ามันจำเป็นอ่ะโอเค For sure. To ensure that everything is clean, so I need. more Double. เป็นประสาทพารานอยแล้วค่ะเดี๋ยวนี้นะคะ I'm quite paranoid. I knew that. Twice. Yeah. เออเออนมนมบอกว่าอร่อยมากเลยกรอบร้อนยำมีใช่ไหมเนาะ fresh crispy อ๋อยำมีอันนี้มีน้ำจิ้มนะจ๊ะอรูบ้านเราก็ทำนี่อร่อยมาก อะละสามสิบเยบออล่าอ um, mm. ีช <hatten> อืออืออออืออือเดอร์อวีทออืออดออืออออออืออืออือือืออือำือืออืออืออยอ้ืออืออือนืออืออนออ้อองน้ หรือว่าลำทานหรือว่าครีกประมาณครีก little stream เดียดาวเดิ e เขาถึงบอกว่าเป็นเหมือนแม่กำปองแห่งลาดมือเป็นหมู่บ้านที่คนพบมาไม่นานเมว่าเขามีาม,ามานานแล้วะแต่ว่าคนที่เขาเป็นชมรมจัก,กรยานเขามาปัาน่นปันแถวสวนพึ่งแล้วก็เขาก็มาเจอก็เลยไปเขียนรีวิวก็เลยมีการโปรโมทส่งเสริมกันการท่องเที่ยวขึ้นมาเดยว for this village because they, they've been here for a long time of course but um from the outsider a bicycle group they just found this village and they saw it's uh, so natural and still remain the culture of the myanmar so therefore people just came to know and heard about this village a couple of months ago two three months yeah within this year that it start just started promoted for city. Therefore those kind of market as well, you know. They just start, uh, just for only weekend, just to entertain the visitor. Yeah. People just want to get, feel the nature. Somewhere like um, three hours away from Bangkok. And I think it's less than 100 kilometers, 50, 60 kilometers is the border of Myanmar from this place. Yep. เย็นเนาะอยู่ข้าง,งฉันก็นี่นะคะสนาค,คาะคะเออะไรกันเนี้ยนะ làm gì น้ำแล้วดีใจ yeah at least I d i d my feet I'm uh, happy <laughs> yeah woo h t I'm happy I got some dipping <laughs> ดีจังเลยเดี๋ยวขึ้นสะพานแขวนหน่อย suspension bridge โอชิบอ๋อโหเบาหวานน่ารักไหม woo มันก็มัน Special bridge ah. wires Turning in my sleep Nothing is ever too steep the my Cause I've been up down hey, yeah. counts Everything they're Trying to find a new way To save a change It's not too late Fight away the darkness no Greenery space I love it am just holding To Ah wow, lovely so enjoyable spin <laughs> of be.